สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะพี่ปานาอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆค่ะทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆเพราะว่าอากาศมันร้อนมากจะเกิดโรคสโตรกเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดไปตากแดด ระวังค่ะพี่น้อง ระวังค่ะ <coughs> อ่ะ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดั่งเม็ดทรายเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ด ดั่งเม็ดทรายเด่นล่างแนวทางล่างสองตัว อ่ะแนวทาง ล่างแนวทางสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามตัวมาตัว ลุดค่ะพี่น้องเพิ่นเด่นมาแปดสองหกลุดค่ะพี่น้องแต่ว่าตัวแปด แปดไปเข่าบนเพิ่นเด่นล่างเข่าบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะบอเป็นหยังสู่กันไม่เฮ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สู่กันไม่ อ่ะผู้ใดรุดก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะอาจารย์ได้รุดเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่ากระเทียบเพิ่นสิอ่ะ เฮ็ดแนวทางออกมาได้ตัวหนึ่งสองตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะผู้เฮ็ดเป็นก็ถือว่าง่ายผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ถือว่ายากเนาะค่ะพี่น้องก็รอเบิ่งนำแอดผู้นั้นนำแอดผู้นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่าผู้สวสูงวัยหรือผู้ใดก็ตามล่ะที่เฮ็ดแนวทางบ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอเบิ่งนำอ่า YouTube ล่ะก็นำแอดคนนั้นแอดคนนี้เนาะค่ะพี่น้อง อ่ะผู้เฮ็ดเป็นก็ว่าง่ายเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หลุดก็บ่เป็นหยังเฮาสู้กันใหม่มื้อนี้หลุดมื้อหน้าเข้าก็ยังมีเนาะค่ะ ดั่งเม็ดทรายก็ยังว่าบ่ถือว่าหลุดยังเดินเข้ามาเดิน ให้ล่างก็ยังไปเป็นบนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าแนวทางเพิ่นก็เก่งมากค่ะพี่น้อง ใครอยากเปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องใครอยากเปิดดวง กับปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดซื้อเลขลุยนาลุยหลัง ซื้อล่างขึ้นบนซื้อบนเป็นล่าง ซื้อเก้าเจ็ดออกเก้าแปดซื้อเก้าแปดออกเก้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะซื้อเก้าหกออกเก้าเจ็ดอ่ะ มาดูกันค่ะ พระศรีวลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวเว้าผิดตาแต่ว่าโดนมี เอฟ ซี โทรมาบอกแม่ครัวว่า อันเว้าผิดเด้อแม่ครัวพระศรีวลีว่าซั่นเพิ่นว่าว้ายแม่ครัวก็เว้าผิดแต่โดนปานนั้นเพิ่นก็ยังสั่งนำแม่ครัวอยู่เป็นตาอยากหัวเนาะพี่น้อง <laughs> พระศรีวลีเนาะค่ะเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัย อ่า ไปทำการทำงานใส่ราบรื่นบ่มีของบ่มีค่าเด้อค่ะพี่น้อง อ่า พระศรีวลีองค์นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อไปใส่ติดตูนะคะพี่น้องพกไปน้ำตลอดนะคะ แล้วก็ เหรียญหลวงปู่ทวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อ่าผู้ใดหูเฮงบ่ดี หูเฮงไม่ดีเงินไม่เข้า อ่าเงิน เงินบ่แลน เงินบ่สะพัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะดวงไม่ดี อ่า บูซ่าได้ค่ะพี่น้อง ชุดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่น้อง ผู้ใดสั่งจองเปิดดวงฟรีอ่า มาค่ะพี่น้องบานี้ มาเบิงแนวทางน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องอ้าว ไผสั่งจอง ไผสั่งจองโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะแล้วก็ผู้ใดบ่สั่งก็อยากเปิดดวงนำปู่เด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากเปิดดวงนำปู่ อ่ะโทรมาหาแม่ครัวได้ก็ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปดนี่คือเบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โทรมาได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อค่ะเมื่อวานแม่ครัวบ่ได้รับโทรเพราะว่าแม่ครัวบ่ค่อยสำบายเนาะค่ะเมื่อวานนี้ แม่ครัวบ่สำบายก็เลยอ่า อ่ารับโทรบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาผู้ใด โทรมาเมื่อวานนี่แม่ครัวบ่ได้รับมื้อนี้โทรเข้ามาอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โทรเข้ามาใหม่ค่ะมื้อนี้แม่ครัวก็ดีขึ้นจักหน่อยแล้วล่ะ พอสิรับอ่าโทรได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มามาเบิ่งมานี่ แนวทางของเฮาเนาะค่ะ ดั่งเม็ดทราย เด่นล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางล่างเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางล่างค่ะพี่น้อง บ่ต้องขึ้นบนเมื่อกี้นี่ขึ้นบนก็ถือว่าผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าที่แปดแต่ว่าก็ถือว่าผิดเพราะว่าเพิ่นเป็นแนวทางล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่สอง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นได้แปด แปดสองหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปดสองหกแต่ว่าของเพิ่นขึ้นบนเนาะค่ะแนวทางล่างแต่ขึ้นบนอ่ะก็บ่เป็นหยังถือว่าหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องดังเม็ดทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มารอบนี้เฮามาเบิ่งกันว่า ดังเม็ดทราย จะเดินต่อหรือไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลุดเพิ่นก็บ่เคยหลุดนั่นเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เคยว่าสิหลุดต่องวดเด้ สำหรับดังเม็ดทรายเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวก็ได้ลงของเพิ่นหลายเทียแล้ว เป็นได้ที่หน่วยสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นได้ที่หน่วยสิบดังเม็ดทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ไว้พิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไว้พิจารณาว่า ดังเม็ดทรายจะเดินต่อหรือไม่ ที่เทียมากกับเขาดีดีเด้พี่น้อง ของเพิ่นก็บ่ใครหลุดได้มาศูนย์งวดที่แล้วก็เขาเก้าศูนย์ นี่ค่ะแนวทางที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาดีดีเด้ เพิ่นเด่นมาสามเจ็ดเก้าก็ออกที่ศูนย์เก้า ศูนย์สี่แปดออกที่สี่สี่สาม สามเจ็ดเก้าออกที่ เจ็ดเก้ามาทำกัน แปดสองหกออกที่เจ็ดแปด ศูนย์สองหกออกที่เก้าศูนย์นี่รอบนี่ค่ะ ขึ้นบนเด้อค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้วันที่ อ่าสิบหกเมษายนมา รอบนี้ห้ามาเบิ่งกันว่า ดังเม็ดทรายจะเดินต่อหรือไม่ เด่นล่างห้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องมักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจแม่ครัวในเด้อไว้พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดมีเลขดีๆหลักหน่วยหลักสิบเอามาติดดังเม็ดทรายได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ